สวัสดีนะคะ ชาวราศีกันย์นะ คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอความรักนะคะ คนโสดนะ แล้วก็ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ของชาวราศีกันย์นะ ประจำวันที่หนึ่งถึงสิบห้ากุมภานี้นะคะ ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงนะ ช่องของเราดูตามศาสตร์หลักตะวันตกนะคะ หากคุณลัคนาราศีกันย์เนาะและเป็นผู้ที่เกิดวันที่ยี่สิบสามสิงหาถึงยี่สิบสองกันยาก็สามารถเข้ามารับชมนะคะ คลิปวันนี้กันได้เนาะมาดูกันเลยคนโสดนะสำหรับชาวราศีกันย์นะคะ จริงๆต้องบอกว่า คนโสดในอดีตเนี่ยตัวคุณเองในบางคนนะอาจจะมีการโยกย้ายนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงงานนะเปลี่ยนแปลงที่อยู่นะคะ บางคนอาจจะมีการย้ายกลับบ้านนะไปอยู่บ้านนะคะ ไปอยู่กับคนในครอบครัวนะตรงนี้ที่ขึ้นมานะคะ มันเป็นพลังงานที่แอนรู้สึกว่าคุณมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็ตัวคุณเองอะ่ะก็ happy นะกับความโสดของคุณ บางคนอาจจะมีการเรียนต่อนะเอออาจจะแบบ ต้องอยู่ห่างจากบ้านเนาะเช่นถ้าคุณอยู่บ้านคุณอาจจะมีการแบบโยกย้ายไปต่างประเทศ ไปเรียนต่อต่างจังหวัดหรืออะไรประมาณนี้ได้ หรืออาจจะแบบมีการโยกย้ายงานนะคะ หรือบางคนอาจจะมีการย้ายจากอยู่ต่างจังหวัดกลับมาบ้านตัวเอง แบบอาจจะอยู่ในกรุงเทพแล้วกลับมาบ้านตัวเองอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้ที่ขึ้นมาเนาะเพราะว่าอาจจะต้องกลับมาดูแลคนที่บ้านผู้ใหญ่ที่บ้านนะคะ ที่มีอายุมากขึ้นประมาณนี้ได้ด้วยเหมือนกันเนาะซึ่งชาวราศีกันย์อ่ะแอนรู้สึกว่า คุณอาจจะค่อนข้างใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะ บางคนอาจจะมีการศึกษาหาความรู้เรียนต่อก็ได้นะ แต่ว่าเป็นช่วงเวลาที่แอนรู้สึกว่าชาวราศีกันย์น่ะ ทบทวนตัวเองนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเนาะแล้วก็ค่อนข้างโลกส่วนตัวสูงประมาณนึงเลยนะตรงนี้เนาะแต่ว่าคุณก็ยังมีครอบครัวหรือว่ามีคนที่คอย support คุณนะคะ ในอดีตเนาะเออแม้ว่าคุณจะโสดก็ตามนะตรงนี้นะคะนะเออส่วนใน หนึ่งถึงสิบห้า นี้นะเป็นยังไงจริงๆแอนรู้สึกว่าชาวราศีกันย์มีโอกาสที่คุณจะได้ไปร่วมงานสังสรรค์ งานเลี้ยงงานปาร์ตี้งาน hang out นะคะ หรือว่าจะมีการออกไปพบปะนะคะ เพื่อนฝูงนะค่อนข้างเยอะนะในปักนี้นะคะ ซึ่งมีโอกาสที่ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะไปแอบปลื้มไปแอบชอบนะคะ ใครสักคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนของคุณนั่นแหละที่แบบได้เจอกันเนาะเช่นบางคนกลับบ้านนะคะ กลับบ้านของตัวเองเนาะที่ต่างจังหวัดหรือว่ากลับมาที่บ้านของตัวเองบ้านเกิดตัวเองเงี้ยแล้วอาจจะได้ไปเจอกับเพื่อนเก่า พบเจอกับเพื่อนเก่าคนคุยเก่าคนรักเก่าอะไรประมาณนี้ก็ได้นะในบางคนนะคะแล้วมันทำให้เกิดความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นระหว่างคุณและเขานะคะ หรือตัวคุณเองอาจจะมีคนที่แบบเป็นเพื่อนเป็นรุ่นน้องนะคะนะเออในวงสังคมของคุณนั่นแหละ เป็นแบบคนรู้จักกันอยู่แล้วเนี่ยแหละนะอาจจะมาแอบปลื้มแอบชอบคุณก็ได้นะคะ ซึ่งอาจจะมาในรูปแบบของสัมพันธภาพที่เป็นลักษณะของเพื่อนนะคะ เป็นความมิตรภาพดีๆ เป็นความน่ารักที่แบบอาจจะเข้ามา หาคุณนะคะ ตรงนี้เนาะซึ่งไพ่มันเป็นลักษณะที่ถ้าเป็นคุณเนี่ยไปแอบปลื้มใครสักคนหนึ่งอะแอนรู้สึกว่าเป็นพลังงานที่คุณอาจจะให้เพื่อนเนาะช่วยนะคะ ในการที่จะได้รู้จักกันกับเขานะคะ แต่ถ้าบางคนน่ะก็เป็นพลังงานที่ถ้ามีคนมาแอบปลื้มคุณน่ะ เขาก็อาจจะให้เพื่อนเนาะเข้ามาช่วยบอกคุณหรือว่าช่วยทำให้คุณรู้จักเขามากขึ้นประมาณนี้ได้เนาะอืมแล้วก็บางคนนะจะมีโอกาสได้เจอกับคนเก่าๆนะคะ เช่นแฟนเก่าคนคุยเก่าคนรักเก่าอะไรเงี้ยในอดีตด้วยก็ได้นะในบางคนที่เป็นคนโสดนะคะ แล้วก็อาจจะยังหลงเหลือความรู้สึกดีๆให้แก่กันละกันเนาะ ก็เลยมีโอกาสได้พูดคุยกันนะคะ มากขึ้นเนาะตรงนี้ที่ขึ้นมาไพ่ wedding ขึ้นมานะ บางคนอาจจะได้เจอคนนี้นะคะในงานแต่งนะเออหรือว่างานมั่นอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะนะคนคนนี้ที่เขาอาจจะเข้ามาเนาะเขาอาจจะชอบคุณหรือคุณอาจจะชอบเขาก็ได้แล้วแต่นะสถานการณ์มันสลับกันได้นะคะ แต่ว่าชาวราศีกันย์มีโอกาสที่เอ่อจะได้มีความสัมพันธ์ดีๆ หรือว่ามีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นนะในปักนี้นะคะสำหรับคนโสดนะก็จบไปแล้วนะคะ เราไปต่อกันสำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ไปดูกัน สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีกันย์นะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะมาดูกันนะคะว่าความสัมพันธ์ของคุณและคนนี้นะจะเป็นยังไงนะคะ ในปักแรกเนาะกุมภานะหนึ่งถึงสิบห้ากุมภาจริงๆต้องบอกว่าบางคนน่ะคุณอาจจะดีลกับธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนูนะคะ หรือธาตุลมก็ได้เมถุนตุลกุมนะตรงนี้ที่ขึ้นมา คือคนคุยของคุณน่ะแอนรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เหมือนแบบยังไม่พร้อมนะในความสัมพันธ์ที่จริงจังนะคะ ตัวเขาเองแอนรู้สึกว่าคุณยิ่งคุยอ่ะคุณยิ่งรู้สึกเห็นปัญหาในความสัมพันธ์นี้นะคะ ระหว่างคุณและเขาเนาะอืมเขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่ามีความสนใจบางอย่างชั่วครั้งชั่วคราวเนาะเป็นคนที่อาจจะตื่นเต้นกับสิ่งใหม่ๆ ประมาณนี้เนาะมันค่อนข้างมีความหวือหวา แล้วก็มันเป็นพลังงานที่แอนรู้สึกว่าเขาก็ยังไม่ค่อยดูดูไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่นะในความสัมพันธ์นี้ซึ่งคุณเองก็รู้สึกได้ถึงปัญหาเนาะแล้วดูเขาในบางคนนะจะเป็นคนที่ make friend อาจจะมีเพื่อนเยอะหรือว่าจะเป็นคนที่ชอบคุยกับคนใหม่ๆอยู่เสมอก็ได้นะตรงนี้นะคะแล้วก็เขาเองอ่ะแอนรู้สึกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างเก่งนะฉลาดมีความสามารถนะคะแล้วก็มี skill มีทักษะในการพูดบางครั้งอ่ะมันเป็นพลังงานที่คุณอาจจะ เข้าหาเขาเขาถอยห่างแต่พอคุณถอยห่างเขาก็กลับมาอะไรประมาณนี้เนาะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมันไม่ชัดเจนหรือมันไม่จริงจังสักทีแล้วคุณก็เริ่มรู้สึกอึดอัดนะคะกับความสัมพันธ์แบบนี้นะซึ่งในปักนี้ต้องบอกเลยว่าตัวคุณเองอ่ะอาจจะพูด หรืออาจจะทำอะไรบางอย่างนะคะที่ทำให้เขารู้สึกไม่พอใจนะกับความสัมพันธ์นี้หรือคุณอาจจะพูดนิสัยเขาบางอย่างก็ได้ที่คุณรู้สึกไม่โอเคเหมือนกันนะคะคือมันมีคำพูดบางอย่างหรือมันมีการกระทำบางอย่างที่ค่อนข้างชัดเจนในความสัมพันธ์นี้ว่าแบบเออรู้สึกไม่โอเคเนาะแล้วมันทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันอิสระต่อกันนะคะ หมายความว่าคุณก็ไม่อยากไปต่อแล้วเออในความสัมพันธ์นี้นะคะ เลือกที่จะเดินออกมา หรือว่าเลือกที่จะไม่ไป เพราะด้วยนิสัยเขานิสัยเขาบางอย่างนะคะ ตรงนี้นะมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะสำหรับ ชาวชาวราศีกันเนาะตรงนี้นะคะ ซึ่งถามว่าคุณรู้สึกยังไง จริงๆแอนรู้สึกว่าคุณเหนื่อย คุณต้องคอยปรับตัวต้องคอยพยายามในการพูดคุยเข้าหานู่นนี่นั่น อะไรประมาณนี้ซึ่งคุณรู้สึกว่าแบบเขาดูไม่ทำอะไรเลย ทั้งที่จริงๆแอนรู้สึกว่าคนคนนี้ลึกๆนะเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างดีคนนึงเป็นคนที่มีความพร้อม เป็นคนที่เขารู้สึกว่าแบบเออมีรสนิยมแล้วก็สไตล์ของคุณก็ถูกใจเขานะ แต่คนนี้แอนรู้สึกว่าเขายังมีความไม่นิ่งในด้านของอารมณ์ และเขาไม่ชอบอะไรที่มันกดดันนะคะ คุณอาจจะต้องการความชัดเจน แต่เขาอาจจะแบบยังไม่สามารถที่จะให้คุณได้นะ อืม ซึ่งจริง ๆ แล้วแอนรู้สึกว่าที่เขายังไม่สามารถให้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนหรือมั่นคงกับคุณได้อะ มันเป็นเพราะคนคนนี้นะ อาจจะเคยมีปมในอดีตบางอย่างนะคะ แล้วเขาแบบยังฮิวอยู่ยังไม่สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านปมในอดีตความทุกข์เสียใจนั้นได้นะคะ กับอันที่สองคือเขาอาจจะมี เป้าหมายบางอย่างในชีวิตที่เขาอยากทำให้มันสำเร็จที่มันยังไม่ถึงเป้าหมายของเขาอะไรประมาณนี้จะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือโปรเจกต์ของเขาบางอย่างนะคะ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าแบบ คือต้องการใครสักคนหนึ่งที่เขาอยู่ด้วยแล้วสบายใจไม่กดดันนะคะ ประมาณนี้เนาะอืม แต่พอคุณแบบอาจจะไม่ได้พูดนะ สิ่งที่คุณคิดให้เขาได้รู้ประมาณนี้เนาะแล้วพอพูดไปแล้วมันก็อาจจะทำให้มันมีปัญหาเกิดขึ้น ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้แอนรู้สึกว่ามันมีโอกาสที่จะมีการเดินหันหลังให้กันไปได้ แต่ว่าคือแอนรู้สึกว่ามันยังไม่จบหรอกนะ เดี๋ยวมันก็มีการวนกลับมานะคะ ในความสัมพันธ์นี้บางคนมีความต่างกันในด้านของความเชื่อศาสนานะคะนะได้เนาะแล้วก็ไพ่บอกว่า getting to know each other คือจริงๆคุณทั้งคู่อาจจะต้องคุยกันนะใน เป้าหมายนะคะ แล้วก็ในความต้องการของแต่ละฝ่ายนะคะ ว่าแบบเออแต่ละฝ่ายต้องการอะไรนะคะ ในความสัมพันธ์นี้เนาะเพราะจริงๆบางทีปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นเกิดจากการที่คุณทั้งคู่ยังรู้จักกันไม่ได้ดีพอมากขนาดนั้นนะคะ ก็เลยทำให้มันเกิดการไม่เข้าใจกันได้นะสำหรับชาวราศีกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามันมีการพูดคุยกันนะแอนรู้สึกว่าเดี๋ยวท้ายที่สุดมันก็วนกลับมาแหละ เคลียร์กันได้นะเอออย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ เพราะแอนรู้สึกว่าเอออาจจะมีคนนึงที่ตัดสินใจเนาะที่จะไม่ไปต่อในความสัมพันธ์นี้เพราะรู้สึกเบื่อแหละเออไม่อยากไปต่อไม่อยากอยู่กับสถานการณ์อะไรแบบนี้มันอึดอัดนะคะนะก็ประมาณนี้นะสำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับทุกการติดตามนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีกันย์ดูแลสุขภาพนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย